ท่านนักธุรกิจ ชาวกิฟฟารีนกลุ่มสาวที่เคารพ วันนี้ผมดีใจมากนะครับที่ได้มีโอกาสมาเจอ ท่านนักธุรกิจที่ ทำธุรกิจแล้วก็มีความเจริญรุ่งเรืองนะครับ เหมือนกับที่บริษัทได้จัดทำมานะครับ อาจารย์สุรศักดิ์นะครับเป็นผู้เชิญผมเข้ามาขึ้นมาบรรยายในวันนี้นะครับแล้วก็บอกว่า อาจารย์ชมรช่วยมาบรรยายให้พวกเรานักหนุ่มสาวนะครับผู้ค้าขายทางกิฟฟารีนนี่ฟังซะหน่อยได้ไหม ผมก็จะ เราจะถือว่าคุยกันนะครับไม่ได้มีวิชาการไม่ได้มีอะไรทั้งสิ้นนะครับ ตัวผมเองนั้น ผมเป็นนักเรียนพณิชการพระนครปีการศึกษา 2506 ผมจบเมื่อปีการศึกษา 2506 ตอนนั้นอยู่ที่ไหนครับ <laughs> ยังไม่รู้ <laughs> พ่อกับแม่เจอกันยังไม่รู้ ต้องไปถามนะครับ ก็ตอนนี้ก็ 51 ปีพอดีที่จบจากโรงเรียนมานะครับแล้วก็ผมเป็นนักเรียนวิชาการขายรุ่นที่2นะครับสมัยก่อนเนี่ยไม่มีคำว่าวิชาการขายนะครับ โรงเรียนพาณิชย์ที่เขาสอนกันทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับเขาก็สอนวิชาบัญชีวิชาพิมพ์ดีดวิชาอะไรต่ออะไรนะครับโรงเรียนพาณิชยการพระนครก็เอาวิชาการขายมาสอนเป็นรุ่นที่2ของประเทศและผมก็มีโอกาสได้เรียนนะครับ ขณะที่สอนเนี่ยครับก็ มันยังเด็กอ่ะนุ่งเกงขาสั้นนะครับแล้วไม่รู้ว่าเขาขายอะไรกันเขาขายยังไงแล้วทำไมต้องมีวิชาด้วยนะครับก็ขายมันก็ไปพูดให้คนเขาซื้อเขาพอใจก็ซื้อเขาก็ซื้อเขาไม่ซื้อเขาก็ไม่ซื้อใช่ไหมนะแล้วก็ไปขายคนอื่นต่อไปใช่ไหมครับก็แต่ว่าพอครูก็เอามาสอนนะครับเขาก็เริ่มตั้งแต่โอ้โหคำสอน ต้องส่วนมากเอาจากฝรั่งมาสอนนะครับ ต้องการเตรียมตัวก่อนที่เราจะไปพบลูกค้าต้องมีเตรียมตัวใช่ไหมฮะต้องรู้จักว่าเขาชื่ออะไรเขาเป็นตำแหน่งอะไรก็เดินเข้าไปเวลาไหนเป็นเวลาที่น่าพบนะครับจะพูดเข้าไปถึงทักทายเขาจะพูดกับเขายังไงอะไรอย่างนี้เป็นต้น ใช้เวลาเรียนอยู่ปีหนึ่งนะครับ หลับทั้งปี <laughs> ไม่จำอะไรไม่ได้เลยจำได้อยู่2ข้อครับที่ครูพูดนะครับ ครูพูดว่าข้อที่1ก็คือว่าการขายความเชื่อ คือการขายที่ยากที่สุดในโลก อย่าลืมนะการขายความเชื่อ คือสมมติคุณมีความเชื่ออะไรแล้วคุณอยากจะขายไอ้ความเชื่อของคุณเนี่ยให้กับอีกบุคคลหนึ่ง เป็นการขายที่ยากที่สุดในโลก ข้อที่สองก็คือว่า ก่อนที่จะไปขายสินค้าอะไรก็ตาม ไม่ว่าสินค้านั้นคุณจะมีประสิทธิภาพจะมีคุณภาพจะมีบริการหลังการขายยอดเยี่ยม เธอจะต้องขายตัวเอง ให้ลูกค้าซื้อซะก่อน ต้องขายตัวเองก่อนนะ พอครูพูดถึงตอนนี้ในนักเรียนในห้องนักเรียนมันก็มีนักเรียนหญิงอยู่ด้วยนะครับนักเรียนหญิงก็หน้าแดงนะครับเราก็ยัก หันไปพยักหน้านักเรียนหญิงขายเท่าไหร่ขายเท่าไหร่เธอขาย ทะลึ่ง <laughs> เราไม่รู้หรอกครับว่าขายตัวเองแปลว่าอะไรนะครับแล้วทำไมไอ้ขายความเชื่อมันจึงขายยากโอเคนะครับ อธิบายการขายความเชื่อก่อน เพราะมนุษย์เป็นสัตว์ชนิดเดียวในโลก ที่ทำอะไรที่มีเหตุและผล แมวมันไม่มีเหตุผลมันอยากจะกินปลามันก็กินมันอยากจะกินหมูมันก็กินมันอยากจะกินไก่มันก็กินโอเค แต่มนุษย์ มันมีเหตุและมีผล เราจะทำอะไรเราต้องนึกถึงเหตุและผล นะครับ แต่สังคมยังวุ่นวายอยู่ทุกวันนี้ ก็เพราะการมีเหตุผลนั่นแหละ เพราะบ่อยครั้งที่เหตุผลของแต่ละคนมักจะแตกต่างกัน โดยที่ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมรับเหตุผลของคนอื่น เพราะฉะนั้นการที่ ถ้าเราขายความเชื่อให้ คนอื่นยอมรับได้ คนคนนั้นก็สามารถที่จะ ซื้อใจคนคนนั้นได้ นะครับประการที่สองก่อนที่จะไปขายสินค้าอะไรก็ตาม ไม่ว่าสินค้านั้นจะดีมีคุณภาพมีการบริการที่วิเศษ เธอต้องขายตัวเธอเองให้ลูกค้าซื้อซะก่อน ถ้าเธอขายตัวเธอให้ลูกค้าซื้อแล้ว ต่อไปการขายสินค้านั้นก็ง่าย โอเค นะครับ อันนี้มัน เพราะนั้นความการขายความเชื่อกับการขาย ตัวเอง อาจารย์ว่ามันเป็นการขายสิ่งที่ยากที่สุด เพราะฉะนั้น นักขายที่ประสบความสำเร็จทั้งหลาย เวลาเขาเข้าไปขายอะไรก็ตามแต่ นะครับเขาจะเลือกเอาสิ่งที่ยากที่สุด ผมขายตัวครั้งแรกครั้งที่หนึ่งตอนพ.ศ. 2507 อายุ 19 ปี ผมเดินเข้าไปที่บริษัทยิบอินซอย บริษัทยิบอินซอยเป็นบริษัทเก่าแก่นะครับ มีอายุประมาณ 80 กว่าปีนะครับหลังจากที่จบจากโรงเรียนมาก็อยากจะเป็นเซลล์ ก็เดินไปสมัครงาน ถาม reception ก็บอกว่าที่นี่มีสมัครงานไหม reception ก็บอกมีนะเฮียอ้วนๆนั่นน่ะ ผมก็เดินไปยกมือไหว้เขาสวัสดีครับเฮียครับ มีธุระอะไรเหรอเฮียถาม ผมอยากจะสมัครเป็นเซลแมนครับ ดีนี่ จบจากไหนมา จบจากโรงเรียนพาณิชย์พระนครครับปวชครับดีโรงเรียนนี้มีชื่อนี่จบวิชาอะไร วิชาการขายโดยเฉพาะครับโอ้ยอดเยี่ยม ดีมาก เธอเคยมีประสบการณ์การขายมาบ้างหรือเปล่า แน่ คำถามคำที่สอง เธอมีประสบการณ์ในการขายมาบ้างหรือเปล่า เราเพิ่งจบมาหัวเกรียนเลยครับ ไอตอนนั้นถ้าบอกว่าไม่มี ชัวร์ ว่าตกงานแน่ จริงป่ะ แต่ถ้าบอกว่ามี มันก็โกหก แล้วครูเขาสอนบอกอย่าเป็นนักขายอย่าโกหก อย่าโกหกเด็ดขาดไม่ว่าจะอะไรให้ต่อให้คุณตายไป ดับหน้าลูกค้าไม่ซื้อ อย่าโกหก ก็ บอกว่าพอมีบ้างครับ <laughs> มีคำว่าพอมีบ้างนี่โกหกก็ป่ะ ไม่เนาะจริงไหม พอมีบ้าง คือไม่เชิงไม่มีอ่ะ ไหนลองเล่าประสบการณ์มาด้วยฟังสิ ก็ตอนที่ผมเป็นนักเรียนนะครับครูเขาก็ให้เป็นไปฝึกงานที่สหกรณ์นะครับไปขายไม้บรรทัดหนีบเย็บกระดาษสมุด <laughs> อะไรพวกนี้ครับผมก็ได้ขาย ในสหกรณ์นะเฮียก็หัวเราะกัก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 ถามว่าเอ็งรู้เปล่าที่นี่ขายอะไร ไม่ทราบครับ ที่นี่นะเราขายเครื่องไอ้อย่างเงี้ย เครื่องอะไรครับเนี่ย ไม่ใช่เครื่องคิดเลข เครื่องอะไรครับ ไม่ใช่เครื่องพิมพ์ดีด เครื่อง บวกเลข เพราะ มันบวกได้อย่างเดียว ลบไม่ได้ โอเค แล้วไอ้ตัวหนังสือไอ้ตัวอักษรเนี่ยครับไอ้ตัวเลขเนี่ยครับมันเรียงตั้งแต่1ถึง9 1 2 3 4 5 6 7 8 9โอเค เราบอกว่ากด500กดเอามือจิ้มไปที่500ปุ่มมันจะบุ๋มลงไปแล้วโยกชึ่ง มันตีเปี้ยงไปบนกระดาษ450กด2ที400กับ50ชึ่ง2นิ้วโอเคกดลงไปโยกชึ่งมันตีไปบนกระดาษโป้ง บวก6 7 8 9 10ที่ผายแล้ว ต้องทำมืออย่างนี้ ชึ่ง แล้วโยกชึ่ง มันตี6 7 8 9 10ดีว่ามันมีอยู่แค่10หลัก มันก็เท่ากับ10นิ้วพอดี นี่เป็นเครื่อง Office Machine ที่ยิบเป็นซอยเอามาขายเมื่อปี 2507 บวกได้อย่างเดียวราคาตอนนั้น เหรียญละ20บาท ก็ประมาณ 5,000 6,000 บาท ราคา 6,000 บาทขณะเดียวกับที่ทอง400บาท แพงไหม โอ้ยอาจารย์ชอบมากเลย ขายแข่งกับลูกคิด รู้จักลูกคิดไหม อันละ3 บาท ขายเครื่องเหล่านี้ 6,000 บาทบวกได้อย่างเดียวไอ้ลูกคิดนะบวกลบคูณหาร3 บาท โอเค อาจารย์ต้องไปขาย เฮียมบอก หรือขายไม่ได้หรอกหรือขายไม่ได้ หรือไปขายคลิปหนีบกระดาษหรือไปขายสมุดดินสอซะก่อนไป เราต้องการคนมีประสบการณ์3 ปีเป็นอย่างน้อยในการขาย โอเค นะไปกูจะทำงานไป ไล่เรากลับเลยเว้ย แล้วเราก็ กลับก็กลับสิวะ เดินกลับ ไปถึงหอพัก เสียงครูมันเตือนอยู่ในหู อามอนฉันสอนเธอแล้วใช่ไหม ว่าก่อนที่เธอจะไปขายอะไรเธอต้องขายตัวเธอเองซะก่อน แล้ววันนี้เธอดูที่เธอไปขายตัวป่ะ สารภาพของเธอนะ เหมือนกับโจร นุ่งเกงยีนใส่รองเท้าผ้าใบใส่เสื้อลาย ตาแดงเพราะเมื่อคืนนอนตี 2ผมยุ่ง นี่เธอไม่ได้ขายตัวเธอเองเลยแม้แต่น้อย เพราะฉะนั้น เมื่อลูกค้าไม่ซื้อตัวเธอ เขาก็จะไม่ซื้อความสามารถของเธอเขาจะไม่ซื้ออะไรของเธอทั้งสิ้น ถ้าเธออยากจะได้งานที่ยิบเป็นซอยกลับไปยิบเป็นซอยใหม่กลับไปหาเฮียคนนั้นล่ะ ไปขายตัวเธอเองให้ได้ มันทำให้วันรุ่งขึ้น อาจารย์ไปยืมกางเกงเพื่อนมาโต ไอ้มันนุ่งแต่ยีนน่ะสมัยก่อน นะครับดึงกางเกง เป็นผ้าเสิร์ตหรือไงไม่จำไม่ได้ เอาเสื้อขาวมาใส่ แขนยาว ไปยืมเนคไทเพื่อนมาสีแดงให้เพื่อนผูกให้ผูกไม่เป็น โอเค ตัดผมใหม่ เอาน้ำมันตันโจติก เป็นหลอดๆอ่ะใครเคยใช้มั่ง นั่นแหละหลอด แล้วหวีดิโอ้แล้วทำจะงอยนิดๆแบบเอลวิสเพรสลีย์เลย โกนหนวด โอเค เดินกลับไปหายิบอินซอย เข้าไปหาเฮียคนนั้นล่ะ สวัสดีครับเฮีย เฮียมองหน้า ใครวะคลับคลายคลับคลา ผมมามองไงครับที่มาหาเฮียเมื่อวานน่ะอ๋อ มาทำไมอีกอะวันเนี้ย กูสั่งให้มึงไปหาประสบการณ์มา 2-3 ปีแล้ววันนี้มึงมาทำไม ผมอยากจะมาสมัครเป็นเซลล์ อ๋อโรงเรียนพาณิชย์เขาสอนให้เป็นเซลล์นี่ให้ตื้อกันอย่างนี้เหรอวะ นี่คือบทปฏิเสธของลูกค้าจริงป่ะ จริงไหม ตอนนั้นน่ะอาจารย์ตอนที่ครูเขาบอกเนี่ยอาจารย์ก็กลับไปค้นตำรามาอ่านอ๋อวิธีตอบข้อโต้แย้งมีวิธีที่1วิธี2 3 4 5 6 7 8โอเค อาจารย์เชื่อว่าไอ้ครูไอ้เฮียฤทธิ์เนี่ยอีต้องพูดอย่างนี้แน่ไม่มีประสบการณ์แล้วรีบมาทำไมโอเค อาจารย์ยิงเลย ลองฟังดูนะ เฮียครับ ถ้าเฮียไม่ลองใช้ผมดูแล้วเฮียจะรู้ได้อย่างไรล่ะครับว่าผมจะรับใช้เฮียได้ เฮียบอกพูดช้าๆพูดช้าๆ เฮียครับ ถ้าเฮียไม่ลองใช้ผมดูแล้วเฮียจะรู้ยังไงครับว่าผมจะรับใช้เฮียได้ ลองใช้แปลว่าอะไรวะ ก็ให้ผมมาทำงานเฮียให้เฮียดูฟรีๆสิครับ ฮะ ฟรีเหรอ อีกไม่เอาค่ารถนะไม่ครับ อีกไม่เอาค่าครับข้าวนะไม่ครับอีกไม่เอาค่าเบี้ยเลี้ยงนะไม่ครับ เองไม่เอาอะไรสักอย่างนะครับไม่เอาอะไรสักอย่างหนึ่งครับผมให้เฮียลองใช้ผมฟรีๆ1 เดือนดูครับ1 เดือนครับ ถ้าผมรับใช้เฮียได้ เฮียค่อยรับครับ